กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเอฟซีของทางช่องเจ๊ตู่พารวยเนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้เจ๊ตู่พาพ่อแม่พี่น้องเอฟซีมาเบิ่งลาวกับฮานอยพี่น้อง ไปเที่ยวลาวไปเที่ยวฮานอยกันค่ะ พี่น้องเอฟซีท่านใดที่อยากจะไปเที่ยวลาวเที่ยวฮานอยกับทางช่องเจ๊ตู่พารวย หรือว่าพี่น้องเอฟซีอยากจะไปรัฐบาลกับทางเจ๊ตู่พารวยก็สามารถไปได้เนาะจ้ะเนาะ สำหรับสาวลาวมื้อนี้ เจ๊ตู่คิดว่ามาล้านเปอร์เซ็นต์กับสาวนอยเนาะพี่น้องเนาะนะ รับรองผู้ใดอยากจะหาเงินมื้อละพัน 2,000 เข้าไปติดตามทางช่องเจ๊ตู่ได้เด้อพี่น้องเด้อ อันนี้เป็นแค่แนวทางเด้อพี่น้อง เป็นแค่แนวทางให้เอาไปพิจารณาลองเบิ่ง หรือว่าพี่น้องเอฟซีสิเอาไปไว้ แล้วก็คอยเบิ่งว่ามันแม่นบ่ เจ๊ตู่ลาวคือว่าหาเงินมื้อละพัน 2,000 มันหาได้ เอาไปพิจารณาลองเบิ่งสะก่อนเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับเจ๊ตู่หวังว่าพี่น้องสู่ผู้สู่คนสิโชคสิหมานเนาะค่ะเนาะ ร่ำร่ำรวยรวย ถูกหวยรวยเบอร์ค่ะ ได้กันสู่มื้อสู่มื้อ มื้อวานนี้เจ๊ตู่ก็ให้นอยรวมไปรูด 5 กับ 7 เนาะค่ะเนาะ เข้าอยู่หมดมื้อเนาะค่ะ สำหรับสายรูดสายวิ่ง เจ๊ตู่บอกแล้วว่า รูดวิ่งยังไงก็รวย เจ๊ตู่บอก ถ้าผู้ใดเฮ็ดตามเจ๊ตู่บอกก็คงจะได้ หรือว่าผู้ใดอยากจะเอาเป็นฮานอยแบบธรรมดา แบบเจาะธรรมดาก็ได้เนาะค่ะ พี่น้องเอฟซีค่ะ เจ๊ตู่บ่ได้แพงแนวทางเด้อพี่น้องเด้อ ร่ำร่ำรวยรวย ถูกหวยรวยเบอร์กันสู่ผู้สู่คนค่ะ พี่น้องคะ